ดูดิ ไปดูดิมันบอกแจกโซโลอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ย เอาดี ไปเนี่ยเพิ่งบอกแฟนว่าไปเตะบอลมาเนี่ยเห็นไหมตอนห้าโมงสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็น้องชายเนี่ยก็ทักมาเลยนะว่าเออไปรับยังพี่โซโลมาเอ้าฉันหมุนอะไรเนี่ย มามาคนดูมา let's go let's go let's go คนดูคนดูคนดู let's go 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 let's go let's go let's go มาละ come on man เร็ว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  เร็วดิ เร็วดิ เดี๋ยววะอะไรอ่ะสามารถรับเลือกตัวละคร <gasps> นี่ไงมันให้เลือกได้เลยครับว่าตัวละครอะไรเอ้ยปกติมันจะแบบ บังคับว่าจะเอาตัวอะไรก็เอานะครับแต่รอบนี้หุ้ย ไอ้โซโลที่แบบผมตามหาเชี่ยไม่ต้องตามหาเลยเว้ยคนดู เชี่ยดูครับคนดูดูเวลาเนี่ยเห็นไหมไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะครับเห็นไหม ไอ้เหี้ยเอาดิครับรออะไรอ่ะโซโลอ่ะครับเอาดิมีตัวอะไรอีกเฮ้ยรอบุกก็มีว่ะ เอาตัวอะไรดีวะ ไอ้เชี่ยรอบุกกับโซโลเดสเอาอะไรดีวะผมเอาโซโลเดสดีกว่าครับคนดูเอาโซโลเดสครับเฮ้ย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 เฮีย อยากได้อยากได้โอ้โหอยากได้อีกตัวนึงด้วยอยากได้รอบุกด้วยอ่ะประเด็นน่ะเฮ้ย เชี่ยเอาดีมันแจกงี้เลยเหรอ เฮ้ยไม่ภารกิจตัวละครนะครับ พัฒนาถึงห้าดาวได้ด้วยรางวัลอ๋อ เชี่ยมันแจกงี้เลยเว้ย ไอ้สัตว์ อุ้ยโคตรดีใจเลยอ่ะคนอย่างผมแบบโคตรดีใจอ่ะ อยู่ไหนลูกอยู่ไหนโซโลอยู่ไหนลูก นี่เออเออคุยเฮีย สัตว์ เอาดีผมจะแท็กได้เลยแล้วนะเนี่ย อ่ะเอาไอ้เฮียกบนี่ออกใช่ไหมแล้วเอาไอ้เฮียฮัตจังมาใส่อ่ะ ฮัตจังอยู่ไหนลูกฮัตจัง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 อยู่ไหนลูกฮัตจังฮัตจัง ไอ้เฮียฮัตจังอยู่ไหนไอ้เฮียกบฮัตจังอยู่ไหน นี่ครับโอ้โห แล้วผมก็ไปสุ่มโซโลถูกปะเนี่ยผมไปสุ่มโซโลเย็กใช่ไหมเนี่ยนะครับผมครบแล้วครับอุ้ยแต่ใจใจก็อยากได้รอบุกนะเมื่อกี้เนี่ย <laughs> แต่อย่าโลภมากลาภหายครับเอาโซโลด้วยกันนะครับโอ้โหเชี่ย โอ้โหเพราะว่ารอบุกเนี่ยมันยังแบบมีตัวรอ รอราโนะเมื่อกี้แทนได้นะครับผมเลยเนี่ยแล้วผมสุ่มโซโลตัวนี้ใช่ไหมก็จะกลายเป็นเจ็ดแท็กครับเรียบร้อยครับซับแดงเราคือหาตัวครบแล้วเย้ คุณดูต้องดีใจกับผม คุณดูต้องดีใจกับผมแต่ในอนาคตเนี่ยมันจะมีสีขาวมาว่ะขาวดำว่ะเนี่ยเห็นไหม ทำให้เราเล่นลำบากนะผมไม่รู้ว่าเราจะทำสีขาวยังไงนะครับผมถ้าผมถ้าในอนาคตมีตัวสีขาวให้จัดเนี่ยผมจะจัดสีขาวเนี่ยครับประมาณนั้นเนาะ ก็เดี๋ยวอีกประมาณ สามสี่ วันเนี่ยเราจะทำการสุ่มโซโลนะครับเพื่อที่ทำให้ไอดีของเราเนี่ยเป็นซับแดงเจ็ดแท็กครับโอ้โหแม่งคนดูรอชมเลยนะครับคนดูเห็นไหมคือน้องแม่งทักมาหาผมเว้ยเรียวๆเลยนะเมื่อกี้เพิ่งกลับจากสนามบอลแบบเรียวๆเลยนะครับกลับมาปุ๊บเนี่ยครับผมได้แล้วครับคนดู get ปะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ ไอ ดี เราเคลียร์ไหม ทีนี้เราก็หาแค่รอแค่แบบเอาเออผมเอาไอ้นี่ไปวิ่งก่อนโซโลโซโลเอาโซโลไปวิ่งด่วนเลย รับของก่อน เดี๋ยวนะผมมาแป๊บโอเคเอาวิ่งเลยครับมาดูเอาวิ่งเลยครับเอาวิ่งเลยครับแหม ผมโคตรดีใจเลยนะที่มันแจกให้เนี่ยครับเออเคลียร์ป่ะเคลียร์ป่ะ แม่งโคตรดีใจเลยเฮียที่แม่งแจกโซโลให้เหรอ โคตรดีใจเลยโซโลที่เราต้องตามหาเขาดู get ป่ะ แม่งทำไมผมโคตรดีใจดีใจใช่ไหมเอาลองคิดดูดิเรากดสุ่มใช่ไหม มันมีโอกาสได้ไหมมันก็มีโอกาสได้ผมก็เข้าใจนะเห็นไหมกดสุ่มไปอ่ะอ่ะครั้งหนึ่งกดสุ่มไป มีโอกาสที่จะได้ไหมครับมันก็มีครับเห็นไหมลองสังเกตดูนะ มันก็หมุนคุยอะไรต่างๆเนี่ย นะครับ อยู่ไหนเอ่ย นี่ครับเนี่ยไตรสหัสโลกธาตุมีโอกาสได้ไหมครับแต่คุณดูเปอร์เซ็นต์นี่ครับ คุณดูเปอร์เซ็นต์ครับ ศูนย์จุดศูนย์สามเจ็ด มันเป็นไม่ได้หรอที่เขาที่เราจะแจกซึ่งมันแจกไปนะผมโคตรดีใจอ่ะเสียดายนะถ้าผมมีแบบรอบุกอยู่แล้วผมก็จะเอาโซโลเนี้ยก็คือครบ แต่ถ้าผมมีโซโลอยู่แล้วใช่ไหมผมเอารอบุกก็จะครบครับแต่เสียดายจริงๆเลยนะครับที่ผมไม่มีทั้งสองมันเลยต้องแบบเลือกเอาตัวไหนตัวใดตัวหนึ่งดีนะครับแต่ว่าโซโลมันคุ้มกว่าที่มันได้กลุ่มหมวกฟางรุ่นชั่วร้ายอะไรพวกนั้นนะมันได้ครบเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรก็เลยเลือกที่จะเอาโซโลมาแล้วก็โซโลอีกตัวหนึ่งมาคู่กันก็เป็นกลุ่มหมวกฟางอีกสองตัวเห็นไหม อ่ะทีนี้ก็ครบเจ็ดแท็กแล้วครับนี่ไงครับโอ้โหเป็นไงพัฒนาการอย่างเร็วดีนะที่เกมมันแจกให้นี่ครับอ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของตัวอื่นมันบ้างว่ามีอะไรบ้างที่อ่ามาใหม่บ้างเนี่ยครับไปดูกันแจกเพชรครับผมสามสิบเพชรนะ ทุกวันที่จะลึก ผู้ติดตามนะครับโอเคกดรับเลยไหมรับเลยก็เป็นสามพันแปด ครับเดี๋ยวเราก็ต้องแตกเพชรสามพันนี้ละเสียดายจะดองให้ถึงห้าพันสักหน่อยแต่เสียดายครับอืม จำเป็นต้องสุ่มโซโลนัวโซโลภารกิจใหม่ภารกิจตัวละครพัฒนาถึงห้าดาว ได้ด้วยรางวัลเคลียร์ภารกิจเฮ้ย เอาดีๆ ก็คือว่าถ้าเราเล่นใช่ไหมก็ สามารถได้รับรางวัลเคลียร์อย่าง ชิ้นส่วนตัวละครเนี่ยสี่ร้อยเศษเลยนะครับ ลูกแก้วอ๋ออันนี้ช่างมันนะลูกแก้วคุยอะไรช่างมันนะครับแต่เราสนใจที่ชิ้นส่วนตัวละครนะ สามารถซื้อได้จากแท็บภารกิจตัวละครในหน้าหลักร้านค้าฮะ อ๋อมือขายเหรอเนี่ยมือขายให้กูเหรอเนี่ย แม่เดี๋ยวไปดูดิมันขายยังไงครับเราไปดูกันนะ แหมไม่เป็นไรให้เกมได้ขายของบ้างครับเขาสาแจกตัวละครที่เราต้องการมาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวกูอุดหนุนมึงดีกว่าไหมเอาไหมให้กูอุดหนุนไหมไหนๆมันก็แบบ แจกอุ้ยเก้าสิบเก้าบาทเองนะ คืออะไรอ่ะซื้อแล้วได้อะไรอ่ะ เมื่อซื้อภารกิจตัวละครไตรสหัสโลกธาตุ โลโลนาโซโจโลจะจะถูกปลดล็อกเมื่อเคลียร์ภารกิจตัวละครจะสามารถได้รับวัตถุดิบ ล็อกอินเจ็ดวันเข้าร่วมลีกแบทเทิล พัฒนาเรื่อยๆถึงเรื่อยๆสิบ ใช้ไตรสหัสโลกธาตุเหี่ยวนะ สร้างอย่าง อุ้ยภารกิจโคตรชิวอะครับคนดู ชิ้นส่วนของไตรโลกธาตุสี่ร้อยครับอุ้ย เติมครับ เติม รออะไรอ่ะ เติมดิ เติมครับ เติมแบบนี้เติม แล้วเสียดายว่ะมันไม่แจกพวกนี้ให้ด้วยอ่ะอ๋อเติมครับแบบนี้เติมดิรอเฮียอะไรอ่ะได้เศษ legend อ่ะสี่ร้อยเศษอ่ะ เออกลายเป็นเวลแปดสิบเลยนะครับ ไม่ดีไง ดีดิ รอครับรอเลยครับ ผมเติมแน่นอนครับ ผมบ้าการตลาดครับ แค่นั้นแหละ แม่ คือให้เราได้ตัวละครที่เราแบบต้องการเอามาทำทรงทำซับใช่ไหมแล้วก็ให้เติมเฮ้ยเกมแม่งมาดีมาเกมแม่งมาดีไปไอ้เหี้ย โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้เป็นการแบบว่าดีใจนะครับอุ้ย championship Championship Square Root ปัจจุบันไม่มีการจัดแชมเปี้ยนชิพกรุณาจนกว่า การจัดตั้งครั้งต่อไป เฮ้ย มีแชมเปี้ยนชิพด้วยนะครับ เออเหมือนอาวงอาวีอะไรเงี้ยเนาะอุ้ยเท่อะอุ้ยเท่จังเลยแหม่กูดูไม่ดูเกินเฮ้ย สามารถเข้าร่วม battle ได้ด้วยเกรดเลเวลเลเวลอะไรอ่ะ คืออะไรอันนี้คืออะไรอ่ะ การรับโชคที่มีนั้นจะถูกขายอัตโนมัติเมื่อสิ้นสุดอะไรนี่อ่านไปอ้าว status ตัวอะไรมันคืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ การรับโชคอัปเกรด ไอเทมที่สามารถใช้เข้าร่วม battle ได้โดยเกรดเลเวลเลเวล skill boost ตัวละครของตัวละครที่เลือกอัปเกรด อ๋อ มันเหมือนแบบว่า สมมติคุณมีแค่ boost สองอ่ะ มันอาจจะอัพให้เป็น boost สามอันนี้เท่าที่ผมเข้าใจนะ คือสามารถแบบสมมติเราไม่มี boost เลยอ่ะเราอาจจะแบบอัพให้เป็น boost หนึ่ง boost สองได้เลยครับ เราไปเล่นแบบเล่นแบบมี boost แต่ไม่ได้อัพอ่ะ get ไหมเล่นแบบมี boost แต่ไม่ได้อัพ คือเหมือนเอา feel เหมือนแบบว่า เหมือนในเหี้ยเนี่ยผมไม่ได้อัพใช่ไหมแต่พอไปลงไปเล่นเนี่ยอาจจะได้แบบ boost หนึ่ง boost สองให้ฟรีๆนะก็คือมันเพราะว่ามันใช้การ์ดอัปเกรดหรือเปล่า ไม่ชัวร์อันนี้ไม่รู้เลยนะครับ ไม่รู้จริง ๆ นะครับขอโทษจริง ๆ ครับ ถ้าให้ข้อมูลผิดครับ เป็นการดีใจเนาะก็คือคลิปนี้ไม่มีอะไรหรอกครับ ผมแค่แบบ ดีใจเนี่ยที่ผมได้โซโรฮีทีนี้ก็ครบเจ็ด tag แล้วนะครับ หรือไม่แน่ ถ้าผมต้องการที่จะเจ็ด tag แบบขั้นสุดนะครับ ก็คือเราต้องหารอบุกอีกแค่ตัวสุดท้ายเท่านั้นนะครับ เราก็จะตึงแล้วนะครับคนดูไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับ ไปผมไปก่อนนะบ๊ายบายนะ จุ๊บจุ๊บลาก่อนนะครับทุกคนโอ้โหแม่งผมเติมแน่ครับ ผมบ้าการตลาด เติมมาเศษโซโลแน่นอนครับ เติมสดโชว์เลยดีไหมเนี่ยอืมอืมอืมโอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมขออนุญาตไปก่อนนะครับคนดูแล้วเจอกัน